ปึ๊บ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  เอียดอืด อืด หมดรอบ หมดรอบแล้ว ได้เวลาลง ลงอย่างไรบ้าเนี่ยอ้วน
เทเลย
อู้ไม่ได้ตัวนี้นัก ตัวนี้นัก เอาลง
บ่ได้บ่ได้ว้าย
โอ้โห
<laughs> มันบ่ขี่รถ
ข้าวสาก ข้าวสากมาขึ้นรถแล้ว
มันบ่ได้สนใจเด้
ข้าวสาก ข้าวสากมานี่ ข้าวสากมานี่เร็วข้าวสากมานี่ข้าวสากมานี่ข้าวสากมานี่ข้าวสากมาขึ้นรถขึ้นรถเร็วเร็วข้าวสากขึ้นรถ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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โลกยากแก รถอยู่นู่นน่ะ โอ้ย
<laughs> แต่ผู้ไทยยังอยากหัวก็ย้อนว่าผู้เบิ่งที่บ่อยากหัว
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆนิ่งๆลูกนิ่งๆ เต็มกระบะเลย คาด belt นะคาด belt นะ เออ เออ อันนี้นิ่ง เต็มเลย เต็มเลย
เขาสวยมันนอนได้เด้เขาสางนอนบ่ได้
หนูนอนได้ไหมเดี๋ยวจะออกตัวแล้วเดี๋ยว save ความปลอดภัยก่อนนอนได้ไหม โอเคนะ นอนได้ไหม ป๊าดเต็มไปหมดเลย เอานะค่อยๆนะ ป๊าด มันคือไงเถอะฮึ ตัวอื่นกับพอเต็มปะนี่เขาขึ้นได้สองตัวนี่ขึ้นได้ตัวเดี๋ยวหนึ่งสองฮึบ เออ
มารถขวมเด้อ
ช้าๆช้าๆนะ
มันย่านเก่งมันย่านเอาขาหน้ามันลงซะก่อน
ขาหนายังไง
ขาหน้าพับลง มันย่าน
หนูต้องนั่งนะ
เออน่ะ เออนั่น
เอออ้วนต้องนั่งแบบนี้
โอ้บ่ได้ท้องบ่ลงฮอดท้องรถ
เอาช้าๆช้าๆช้าๆนะอ้วนนะ แอดวัด
เจ้าของหลายเข็นบ่ไป
อืด
สิบ่ได้เปลี่ยนยางรถให้เพิ่นล้อรถให้เพิ่นบ่
ไปแล้วยามาบุร
ล้อรถเบี้ยว
ี แต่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  แต่แต่แต่
เออ
เราจะพาผู้โดยสารบนบ้านหนึ่งรอบ แต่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  มันคือวิธีการพาหมาเดินเล่นแบบไหนโอ้เฉยๆ อ่อน เฮ้ยบัทันในหอดคิ้วสู
คิวจังไดสุขี้แล้ว
แม่นทูต้องพารอบทัดไป เดี๋ยวแต่บักเขาเจ้านะบัทันในขี้ ตัดตาตัดตา อีสาขึ้นนางนิ่งแต่ว่า
บ่กล้าเตียงเนาะ
มันติงได้ อ้าววนอีกรอบ วนอีกรอบจ้า ปาดแม่ แม่เบิ้งข้างหลังมันใหญ่แห้งเต็มเลยแม่ ดึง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 
เว้ย อึง
เอิด ต้องใส่เทอร์โบ งั้นงั้น งั้น รอบนี้จะมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นมาหน่อย งั้นงั้น ปุ๊บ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 งั้นงั้น
เออมากกว่า
งั้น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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 เอียดอืด อืด หมดรอบ หมดรอบแล้ว ได้เวลาลง ลงอย่างไรบ้าเนี่ยอ้วน
เทเลย
โอ้ไม่ได้ตัวนี้นัก ตัวนี้นักเอาลง
บ่ได้บ่ได้ว้าย
โอ้โห
บ่ได้ตอนโดดเลยวะ
มาข้าวเหนียว
ปา ดบางอันนี้บางหันเฮ็ดกาแฟกูความมึงมาโดดลงอ่างอีกแล้ว โอ้ย
มาข้านี่แย่งที่นี่อ้วนกู
ปาดมันโดดแบบคือลิงนี่ล่ะ ลงไป ลงเลย โอ้ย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  ปาดอีหยังสิไปกันมันได้เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้วะเสียดายบ่ได้ตอนโดดบ่หัน
พี่น้องก็รู้แล้วมันโหดไล่โอเคเรามาเอาน้องอ้วนลงอ้วนลง
โหดไล่อีหลีบักกัน
เอาอ้วนลงนะเทได้ไหม เทได้ไหม
บ่ได้บ่ได้
อ้วนเทบ่ได้ป่ะตอนนี้สวยคือเทได้เอา
อีอ้วนมันสิขาเจ็บ
อ้วนมาเดี๋ยวพ่ออุ้มนะ
อีสวยมันแข็งแรงเนาะ
เดี๋ยวพ่ออุ้มนะ มา
ระวังกัดมึงเดินบ่อยากลง โอ้ย วิถีหมาอ้วน
หมดรอบค่ะ โอเค
ว้าย
หมดรอบแล้ว รอบต่อไปจะเป็นใครพระเจ้าพระเจ้า
ตัวอีหยังเนี่ยตัวอีหยังปะ
พระเจ้าขึ้นไหม
จ้าเจ้าขึ้นรถไหมลูก
เจ้าขึ้นรถไหม
แตกตอดได้ไหมจ้าเจ้าขึ้นรถเร็ว
เจ้ามาขึ้นรถเร็วเจ้าขึ้นรถนี่ขึ้นมา
เจ้ามันสบายสบายที่มัน
โอ้บอกเจ้าก็ขึ้น สำหรับการขึ้นรถ
เอามันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว มันมาขี่รถ
หมดรอบแล้วหมดรอบแล้ว หมดรอบแล้วนะอ้วนนะ อีอ้วนมันใหญ่กว่าทางปูนอีก
มึงมันยัง